ต้องบอกว่าขอแสดงความเสียใจเลยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะว่า จริงๆผมรู้ต้องบอกว่าผมรู้ข่าวคนเรื่อง ครั้งแรกเลยก็จากกระรอกเนาะ ที่กระรอกเพจเอ่อน่าน่าจะโพสต์น่าจะแชร์ลงไปในกายกลุ่มไลน์กลุ่มหนึ่งแล้วก็เห็นตอนนั้นรู้สึกว่ายังเกิดเหตุแบบช่วงเที่ยงเลยอะนะครับว่าเกิดเหตุอะไรขึ้น แล้วก็ตอนแรกที่โพสต์เนี่ย ผมเข้าใจว่าตอนนั้นข้อมูลเรายังรู้น้อยมากเลย เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีผู้ที่ติดอยู่บนรถ เด็ก มากน้อยแค่ไหนเราก็ไม่รู้รู้รู้แต่ว่ามีรถอยู่ตรงถนนวิภาวดีแล้วก็ไฟไหม้จนหลังๆเนี่ยเพิ่งจะมีข่าวเข้ามาเรื่อยๆว่าโอเคสรุปแล้วมีเด็กติดติดอยู่ด้านในซึ่งก็ต้องขอความขอแสดงความเสียใจมากๆเลยกับ กับญาติผู้ผู้เสียชีวิตนะครับซึ่งก็มีทั้งหมดยี่สิบสามคนมีทั้งเด็กทั้งคุณครูด้วยซึ่งผมคิดว่าต้องต้องเป็นบทเรียนเลยแหละ นะครับแล้วก็คงมีเรื่องที่เราต้องคุยกันมากพอสมควรเลยเพราะว่า เอ่อผมคิดว่าบทเรียนพวกนี้มันเป็นบทเรียนซ้ำซากจริงๆที่ถ้าไม่ทำอะไรกับมันจริงๆเนี่ยมันก็จะเห็นอย่างเงี้ยวนเวียนอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นแผ่นปูนตกมาจาก สะพานทางด่วนที่ซ่อมแซมคนเดินตกท่อ ก็ต้องบอกว่าอันตรายมันอยู่รอบตัวเราจริงๆถ้าถ้าคนที่เกี่ยวข้องไม่ไม่ทำอะไรกับมันนะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ
คือประเด็นเรื่องเนี้ยมันก็มันก็กลับไปเรื่องที่พี่ออมชอบพูดบ่อยๆแหละซึ่งมันบางคนก็บอกว่าเออมันมันก็พูดอีกแล้วพูดอีกแล้วแต่มันก็เป็นอย่างนี้จริงๆก็คือเรื่องของกฎหมาย ที่อาจจะมีความหละหลวม ในประเด็นเรื่องของการที่จะดูแลเรื่องของสภาพรถหรืออะไรอื่นๆอีกมากมายแต่ก็เอาเรื่องนี้ก่อน คือสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วก็อย่างที่พี่ออมบอกว่าขอแสดงความเสียใจแล้วก็มันก็คือช่วงเวลาที่เราจะต้องมานั่งดูกันว่า จะทำอย่างไรเนี่ยที่จะไม่ให้เรื่องราว น่าเศร้าสลดแบบนี้เกิดขึ้นอีก พี่กระรอกครับ
ครับ
อะไรที่ตาอะไรที่เราควรจะต้องมามานับหนึ่งกับกับ กับสิ่งที่จะไม่ให้สิ่งนี้เกิดขึ้น
จริงๆผมว่าสิ่งที่ควรทำมานานแล้วแล้วมันก็ จริงจังสักทีจริงๆมันไม่ต้องแก้แทบไม่ต้องแก้อะไรเลยนะครับแค่เราจริงจังกับกฎหมายที่มันมีอยู่ เพราะสิ่งสิ่งนี้ <coughs> มันเกิดจากอุบัติเหตุซึ่งอุบัติเหตุมันไม่ใช่อุบัติเหตุที่อยู่ดีเกิดขึ้นแต่มันเกิดจากความบกพร่องและความประมาทในการไม่รับผิดชอบชีวิต
พอมักง่ายอ่ะเนาะ
คุณดูกฎหมายใช่ใช่มันมันตัวตัวรถมันผิดอ่ะยิ่งยิ่งยิ่งข่าวออกมาเรื่อยๆเราก็เห็นความผิดปกติรถที่ไปใช้งานมันนานแล้วขนาดเนี้ยแล้วคุณไปดัดปรับปรุง ดัดแปลงปรับสภาพใหม่ จนมันมันไม่เหมาะสมกับการที่ใช้เป็นรถโดยสารคุณคำนึงแต่ต้นทุนว่ามันจะลดลงได้เท่าไหร่คุณได้กำไรมากขึ้นเท่าไหร่แต่ท้ายสุดมันไม่มีต้นทุนตรงไหนที่สำคัญไปกว่าชีวิตของมนุษย์สักคนหรอกครับ จริงๆมันแทบไม่ต้องทำอะไรเลยฮะจัดการเรื่องตัวบทกฎหมายให้มันจริงจังทุจริตคอร์รัปชันหรือใช้กรณีนี้เป็นกรณีศึกษาแล้วลงดาบจริงๆสักทีว่าวิศวกรผู้เซ็นชื่อบริษัทขนส่งที่สภาพกับการนำรถลักษณะนี้ออกมาใช้บริการจนทำให้เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นคุณต้องมีบทลงโทษสูงสุดอย่างจริงจังเชือดไก่ให้ลิงดูแล้วหลังจากนี้คุณไปไล่บี้เลยว่ารถพวกนี้มีมากน้อยแค่ไหนบนท้องถนนที่ใช้งานแล้วประชาชน ผมคิดว่าทำให้มันจริงจังใช้อำนาจและตัวบทกฎหมายที่มันมีอยู่คุณไม่ต้องไปจัดการแก้กฎหมายใหม่ใดๆทั้งสิ้นโอเคอาจจะมีองค์กรอิสระเพิ่มเติมที่มาช่วยสมทบมาดูแลอะไรก็ตามแต่แต่สิ่งแรกที่ควรทำทำตามกฎหมายให้เรียบร้อยก่อน อันเนี้ยเป็นเบื้องต้นที่จะแก้ปัญหาเรื่องเหล่านี้ได้ดีที่สุดเลยฮะ
พี่ออมครับพอดีว่าเข้าไปดูใน Facebook เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาหลังเหตุการณ์เกิดขึ้นโอเคแหละในเรื่องของกฎหมายที่ควรจะเข้มงวดมันมันก็พูดกันทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าบ้านเมืองเราเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาเพิ่มความเข้มงวดกันซึ่งก็ต้องดูแหละหลังจากนี้ไปว่าจะเข้มงวดจริงหรือไม่รัฐมนตรีก็สั่งแล้วล่ะก็ต้องไปแต่ว่าวัวหายก็ล้อมคอกก็ต้องวัวหายล้อมคอกแหละเพราะว่า
ก็ต้องล้อมแหละฮะแต่ต้องล้อมให้มันจริงจัง
มันทำอะไรไม่ได้แล้ว
ก็ล้อมให้มันได้ละกัน
แต่อีกเรื่องหนึ่ง
ล้อมให้มันได้
อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจพี่ออมเขียนไว้ใน Facebook ส่วนตัวพี่ออมเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเรื่องของการเขาเรียกว่าไงความปลอดภัยใน ในในการใช้ชีวิตของเด็กตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ที่ห้องเรียนประเด็นนี้ผมผมคิดว่ามันมันน่าสนใจ
ครับ คือผมจริงๆแล้วผมหลังจากที่เกิดเหตุนะผมก็ จริงๆคิดเหมือนที่กระรอกบอกแหละบอกว่า เราไม่ต้องพูดถึงกฎหมายใหม่เนอะเราพูดถึงกฎหมายเก่าอันนี้มันยิ่งมันชัดเจนเลยอายุรถเนี่ยเชื่อไหมว่าผม ผมได้ยินข่าววันรุ่งขึ้นว่าอายุรถเนี่ยห้าสิบกว่าปีนะผมตกใจนะ
ฮะ
ห้าสิบกว่าปีนะรถคันนี้
โอ้ เหรอผมผมผมไม่ค่อยตามเลยผมเพิ่งมาดูเนี่ยข้อมูล
ห้าสิบกว่าปีแล้วก็มีการดัดแปลงอ่ะเอ้ยยังยังใช้ได้อยู่ป่ะครับไม่แน่ใจมัน
เออสัญญาณหายหายครับมันผมไม่แน่ใจสัญญาณใครหาย
เอาได้ ได้ได้ได้ครับได้ครับได้อยู่ครับพี่อ่าต่อเลยครับ
โอเค คือรถอายุห้าสิบกว่าปีนะอายุอายุมากอายุมากกว่าเราสามคนอ่ะเอาเป็นว่าคันนี้วิ่งบนท้องถนนครั้งแรกปีสองพันห้าร้อยสิบเท่าไหร่ผมจำไม่ได้แต่ว่าห้าสิบกว่าปี แล้วก็
อืม
ที่สำคัญก็คือ ถังแก๊สที่จดทะเบียนอย่างถูกต้องเนี่ยมีรู้สึกว่ามีแค่หกถังแล้วก็ที่เพิ่มขึ้นมาอีกกี่ถังก็แล้วแต่เนี่ยมันอยู่ในที่ที่ไม่ถูกไม่ควร
อืม
แล้วก็
อืม
ไม่ควรจะอยู่และที่สำคัญคือรถคันนี้ก็ต้องได้รับการตรวจสภาพเป็นประจำถ้าคุณเป็นรถเก๋งเนี่ยรถเก๋งรถยนต์ส่วนบุคคลเนี่ยคุณรู้สึกว่าต่อทะเบียนปีที่หกมั้งหรือปีที่เจ็ดเนี่ยเออหกเจ็ดเนี่ยคุณต้องไปตรวจสภาพทุกปีนะไม่งั้นเขาไม่ให้คุณต่อทะเบียน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า ผมไม่แน่ใจว่าทุกปีที่ไปตรวจสภาพ แล้วก็ได้เห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ หน่วยงานที่ได้รับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นกรมขนส่ง หรือว่าหน่วยเอกชนที่ได้รับตรวจการตรวจพวกนี้ได้รับ ว่าจริงจังกับมันแค่ไหน เพราะว่าวันนี้เนี่ยมันก็เป็นบทเรียนอีกหนึ่งบทเรียน แล้วก็เราบอกให้ถอดบทเรียนเนี่ย
อืม
ผมว่าเราถอดกันไม่รู้จะถอดกันยังไงแล้วบทเรียนเนี่ยบทเรียนนี่มันเยอะจริงๆ แล้วก็
อืม
ยิ่งพูดแล้วก็ยิ่งโมโหเนาะ เพราะผมพูดมาตั้งแต่คลิปแรกๆแล้วมันหลายๆปัญหาที่มันอยู่ในบ้านเมืองของเราเนี่ย ต้องบอกเลยว่าสสไม่ต้องไปเสียเวลาออกกฎหมายในสภาหรอก กฎหมายมันมีบังคับใช้เถอะ อะไรที่เขาบอกให้ไปตรวจสภาพให้รถมีความปลอดภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถสาธารณะเนี่ย ผมว่าต้องยิ่งเข้มงวดเข้าไปใหญ่ ผมยกตัวอย่างประสบการณ์ตัวเองเลย รถ รถที่ใช้อยู่เนี่ยนะครับ รถคันไหนที่มีอายุเกิน
อืม
หกเจ็ด ปี แปด ปีเนี่ย เวลาไปตรวจสภาพเนี่ย
อืม
เชื่อไหมครับว่า ความรู้สึกผมเนี่ย มันเหมือนกับไปเสียเงิน แล้วก็ให้เขาประทับตายางเท่านั้นเอง
เออ
ว่าตรวจแล้ว
ๆ ๆ
เออ ล่าสุดเนี่ยบอกเลยไปที่กรมขนส่งด้วยซ้ำนะครับ เอาหมายเลขคัสซีมาขูด ไม่แม้กระทั่งดูอะไรต่างๆนานาที่ควรจะดู เช่น อย่างน้อยที่สุดเนาะ เรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า คุณต้องตรวจควันดำไหม
อืม อืม
นะครับ คุณต้องตรวจไหมว่าไฟเลี้ยวใช้ได้ไหม อุปกรณ์ที่ยางรถอยู่รถยนต์อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไหม ช่วงลงช่วงล่าง
อืม
พื้นฐานเนี่ยที่มันเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยทั้งหลายเนี่ย ผมว่าวันนี้มันมันเป็นเสมือนกับพิธีกรรมอันหนึ่งว่ารถอายุเกินแล้วนะ
อืม
ต้องไปให้หน่วยงานที่เขาเอ่อได้รับมอบหมายมาสแตมป์สักหน่อยก่อนที่ไปตรวจตอนก่อนที่ไปต่อทะเบียนเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยมันทำไม่ได้แล้วนะ เราอย่าพูดกันถึงแค่รถโดยสารรถบัสอย่างเดียว ผมว่ามันต้องครอบคลุมถึงยานพาหนะทั้งหมดที่กฎหมายมีอยู่แล้วเนี่ย
อืม
ต้องเอาจริงจังกับมัน เพราะว่าเวลามันเกิดเหตุเนี่ย คุณบังคับให้มันไม่ได้หรอกว่ามันจะเกิดเหตุเฉพาะคนที่อยู่โดยสาร บางทีเบรกแตกเนี่ยมันไปชนคนข้างถนนได้นะ
อืม
อันตรายมันอยู่รอบตัวเลย เพราะฉะนั้นเริ่มต้นง่ายๆเลยกฎหมายที่มีอยู่เนี่ย เอาจริงเอาจังกับมัน แล้วก็บังคับใช้ ใครไม่ทำลงโทษให้หนักนะครับ อย่างพวกรถขนส่ง รถสาธารณะ รถเมล์ รถอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นรถเอกชนที่ต้องบอกว่าถ้าเราลงโทษอย่างจริงจังเนี่ย ผมคิดว่าเขากลัว เพราะว่า
อืม
มันเป็นอาชีพเขา มันเป็นบ่ออู่ข้าวอู่น้ำเขา เขาทำมาหากินเขา ถ้าสมมุติว่าคนมีรถทัวร์สิบคัน คันไหนที่ไม่ปฏิบัติตามเนี่ย แบนมันหมดเนี่ย
อืม
ผมว่าเขาทำนะ นะครับ แล้วก็หน่วยงานราชการก็ต้อง ก็ต้องเอาจริงเอาจังด้วยนะครับ ต้องประกอบกันหลายๆส่วนครับ ผมว่าช่วยได้จากกฎหมายที่เรามีนี่แหละ
อืม อื เรื่องความปลอดภัยที่จะต้องให้เด็กได้มีทักษะเกี่ยวกับเรื่องของการเอาตัวรอดที่เขียนไว้ใน Facebook ที่ผมเปิดขึ้นมาเนี่ยพี่สักนิดนึงได้ไหมยังไง
คือ ไอ้เรื่องนั้นน่ะผมผมผมเข้าไปดูในญี่ปุ่นเนี่ยผมเห็นญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีศูนย์การเรียนรู้นะครับที่ให้เด็กเนี่ยเข้าไปแล้วก็เป็นจำลองเหตุการณ์เลยนะครับจำลองเหตุการณ์อะไรญี่ปุ่นเนี่ยเขามีปัญหาภัยพิบัติอะไรแผ่นดินไหวนะครับน้ำท่วมเขาเข้าไปในห้องเนี่ยเขาเป็นจำลองเหตุการณ์จริงผมยกตัวอย่างสมมุติว่าเรานั่งอยู่ในรถคันหนึ่งแล้วขับรถตกลงไปในคูคลองนะครับจะทำยังไงจะเปิดประตูยังไงโดยเรารู้กันแล้วพอรถเข้าไปเนี่ยแรงดันน้ำเนี่ยมันทำให้เราเปิดประตูไม่ออกเปิดหน้าต่างก็ไม่ได้เราจะทำยังไงนะครับสมมุติเราอยู่ในบ้านที่มีอาจจะแก๊สรั่วแล้วมีควันไฟหรือมีอะไรเนี่ยสถานที่ศูนย์การเรียนรู้ที่ญี่ปุ่นเนี่ย
อืม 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 อืม
เขาให้เด็กเข้าไปแล้วมีควันไฟจริงเลยนะครับควันไฟขึ้นมาแล้วก็เด็กเหล่านั้นจะต้องเรียนรู้ในวิธีการเอาตัวรอดแผ่นดินไหวเขาก็จะมีท่าให้บอกว่าเออมีการไหวจริงๆเลยแล้วไหวแล้วจะทำยังไงเพราะฉะนั้นเด็กต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะหมุนเวียนกันไปจากโรงเรียนเนี่ยเข้าไปดูเข้าไปศึกษานะครับที่ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ว่าถ้าเกิดภัยพิบัติต่างๆเกิดขึ้นมาเขาจะเอาตัวรอดต่อภัยพิบัตินั้นอย่างไรซึ่งผมก็คิดว่า
อืม อืมอืม
อยากให้กระทรวงศึกษาบ้านเรานะครับได้ได้ได้ต้องบอกว่าใส่ skill ความให้กับเด็กๆของเราในด้านนี้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการเอาตัวรอดอ่ะถือว่าใส่ใส่วิชาเอาตัวรอดให้กับเด็กๆเรานะครับ
อืม อืม คืออ่านจากข่าวมาเนี่ยเห็นว่าคือน้องๆที่เสียชีวิตเนี่ยคือคือจำนวนมากไปแอร์กันอยู่ด้านหลังเพื่อที่จะหาทางออก
ครับ
อืม
มาอะไรประมาณนี้แล้วแล้วเหมือนกับว่าแล้วออกมาไม่ได้อะไรอะไรอะไรแบบ
จริงๆแล้วผมก็ยังไม่เข้าใจว่าประตูหนีไฟมันเปิดไม่ได้หรือมัน
อืม
มันมีอะไรไปบังมันใช้งานได้อยู่หรือเปล่าเอาดีกว่าเนาะเอาเอาเราไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่าใครแต่ว่าประตูหนีไฟมันต้องมันต้องใช้งานได้อะเพราะว่ามันสิ่งที่สำคัญเหมือนกับเหตุเกิดไฟไหม้ผับแซนติก้าใน
อืม อืมอืม อืมอืม อืม
อดีตหรือว่าหลายๆที่เลยที่ประตูหนีไฟก็เอาถังน้ำแข็งเอาอะไรไปวางกันเยอะแยะสุดท้ายแล้วก็สุดท้ายแล้วก็เปิดไม่ได้นะครับหรือว่าเอ่อประปาประปาหัวแดงที่ต้องมีความพร้อมเสมอในต่างประเทศนี่เขาก็ห้ามจอดขวางเด็ดขาดนะครับในชุมชนบ้านเราเนี่ยบางที่เนี่ยเอาของไปวางทับจนไม่เห็นด้วยซ้ำของต่างๆเหล่านี้ผมว่ามันต้องมันต้องสร้างจิตสำนึกเลยว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่คุณต้องมีไว้ให้พร้อมใช้เสมอนะครับไม่ได้อยากไม่มีใครอยากใช้หรอกครับแต่ว่าแต่แต่ว่าต้องต้อง
อืม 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 อืม
ถ้ามันต้องใช้อะ
พร้อมใช้ ใช่ใช่เพราะว่าเวลามันเกิดขึ้นมาเนี่ยความความสูญเสียเนี่ยมันมหาศาลจริงๆอย่างอย่างเคสเนี้ยนะครับแล้วก็ยังยังผมไม่แน่ใจว่าทำไมทำไมทางออกเอ่อ
อืม
ฉุกเฉินมันถึงไม่ได้ประตูกลาง ซึ่งก็อาจจะสันนิษฐานว่าประตูกลางมันอาจจะอยู่ เอ่อในพื้นที่ที่ใกล้เคียงกับถังก๊าซอีกถังหนึ่งที่อยู่บริเวณด้านล่างเนี่ย
อืม
พอมันระเบิดขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะทำให้ไฟมันลุกขึ้นมาในตรง
อืม อืม
ตรงทางออกตรงประตูกลางรถก็ทำให้ออกไม่ได้ ซึ่ง
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีช่วงนี้ก็มีคลิปหลายคลิปในต่างประเทศเนอะที่มีวิธีการดับไฟอัตโนมัติจากถังแก๊สหรือจากเครื่องยนต์ที่เวลามันติดไฟขึ้นมาเนี่ยเขาปล่อยเคมีมาดับอัตโนมัติเลย
อืม อ๋อ
นะครับซึ่งซึ่งผมว่าอย่างนั้นน่ะน่าน่าที่จะทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องเริ่มจากรถ
อืม ๆ ๆ
รถบัสหรือรถโดยสารสาธารณะที่แน่นอนสาธารณะมันก็แปลว่ามีคนอาศัยอยู่มาก
ก็มีมีบางบริษัท
คือตอนนี้มี อืมๆ
ของเราที่มีธรรมาภิบาลเขาก็วางนะเท่าที่ผมเห็นก็มีวางถังแก๊สดับที่หัวเชื้อเพลิง
เออเออดีนะผมว่า
อืม
มีมีมีเหมือนกันแล้วผมเวลาถ้าผมเดินทางด้วยรถบัสนะไอไอไอสายสายสายรถบัสเนี่ยก็เป็น เป็นปรับอากาศเจ้าแรกๆที่ผมเลือกใช้บริการว่าอาจจะแพงกว่าเจ้าอื่นร้อยสองร้อยแต่เรารู้สึกว่ามันมันมีความเชื่อมั่นได้ในเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยและและมาตรฐานการเดินรถอะไรเงี้ยว่า
อืม
ถ้าถ้ามันทำได้ทุกสายเนี่ยมันก็น่าจะดีในเรื่องของแง่ของความปลอดภัยแหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแหละมันก็เลยย้อนกลับไปว่า
คือแม่แม่ผมอะ แม่ผมอยู่ขอนแก่น
อืม อ่ะที่เดียวกัน
เวลาแกจะเดินทาง เดินทางขึ้นมากรุงเทพ แกก็จะใช้นครชัยแอร์ พูดชื่อไปเลย
อันนั่นแหละ
ผมก็จะ
เจ้า
เออเออ
ผมก็ผมก็ผม
เนี้ยแหละว่า
ใช่ใช่
มาตรฐานค่อนข้างดี
ผมก็จะผมก็จะสบายใจที่ ที่แม่จะต้องเลือกขึ้นรถคันนั้น เพราะว่าปลอดภัย
อ่า
อา มันอาจจะราคาสูงหน่อย แต่ปลอดภัยจริง ๆ ถ้าผมต้องเลือกเจ้าอื่นน่ะ โอเค มันอาจจะปลอดภัยคล้ายกันแหละ แต่ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างมันทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจ เช่น
มันมี
อืม
บางครั้งบางที
ความรู้สึก มันมีความรู้สึกคล้ายๆกับ
ดูเก่าบ้างดูนู่นดูนี่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ มันมีความรู้สึกคล้ายๆกับเราอยู่บนเครื่องบินน่ะมีออสแอร์โฮสเตสขึ้นมาบรรยายว่าโอเคถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินเนอะมีเออชูชีพอยู่ใต้เบาะแล้วก็มีออกซิเจนแมสตกลงมาคุณจะทำยังไงอ่ะคุณต้องช่วยเหลือเด็กก่อนช่วยเหลือ
ไม่ อืม
เอ่อตัวเราเองนะเพราะฉะนั้นอย่างรถบัสเนี่ยผมว่ามันต้องมันต้องชัดเจนแล้วว่าคนที่อยู่บริเวณทางออกฉุกเฉินเนี่ยมันต้องเป็นคนที่สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้คุณจะไปให้เด็กเล็กหรือให้ผู้สูงอายุอยู่เนี่ย
อืม ๆ อืม ใช่
ถึงเวลาแล้วมันเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยเขาไม่สามารถเปิดประตูได้หรอกเพราะว่าเด็กเล็กเขาไม่มีผู้ใหญ่ก็ไม่ไหว
ถูก อืม
นะครับแล้วคนที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยต้องเป็นคนที่มีความเข้าใจในการที่จะสามารถช่วยเหลือบริกรในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินได้ผมว่าอย่างเงี้ยควรควรจะต้องเริ่มกันอย่างจริงจังเนาะเริ่มกันอย่างจริงจังได้ละ
ใช่ อืม ถาม ถามพี่กระรอกหน่อยครับ รูปนี้ที่พี่น่าจะ generate มา ความหมายของรูปคือ
ไม่มีหรอกครับผมผมคิดว่ามันใช้วันวันวันนั้นเป็นวันที่หนักมากแล้วมันหน่วงมากแล้วแต่ละรูปเนี่ยแต่ละที่ที่เขามาคือโดยมากก็จะเป็นรูปรถบัสไฟไหม้รูปอะไรเงี้ยผมผมคิดว่ามันก็ผมแค่อยากจะทำกระบวนการในการเยียวยาหัวใจไม่ให้มันหมดมากเกินไปก็แค่เท่านั้นเองครับเหมือนอารมณ์ที่ว่า
อืม
สมของที่เรารักสมมุติผมเลี้ยงสัตว์สักตัวแล้วสัตว์ผมเสียชีวิตไปเนี่ยว่าเอากลับไปอยู่ดาวแมวด้วยนะคือเราไม่รู้หรอกว่าในการข้างหน้าเนี่ยเขาไปอยู่ดาวแมวจริงหรือไปอยู่ที่ไหนหรืออาจจะแค่ดับดับสิ้นไปแต่ว่ามันเป็นกระบวนการเยียวยาหัวใจเล็กๆว่าเขาคงไปที่ดีเขาคงอยู่สุขสบายแล้วกันเนาะในวันที่มันหม่นมากๆเท่านั้นเองครับ
คือผมขอขอนิดหนึ่งแล้วกัน
อืม
ผมเห็น พอดีผมเห็นไล่ ๆ ฟีดพี่กระรอก แล้วผมเห็นรูปนี้ ผมก็คิดว่ามัน มันดี คือ คือภาพข่าวที่ออกมาเนี่ย เขาก็จะพยายามเอาภาพข่าวของรถอะไรก็ตาม แม้แต่ผมเอาขึ้นมาเนี่ย ผมก็รู้สึกว่า เออ มันไม่ควรเอาขึ้นหรอก แต่ แต่มันก็ทำให้
วันนั้นมันมีแต่ภาพนะนะไม่มีแต่ข่าวนะทุกอย่างมันหม่นมากผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย
อืม ใช่
เราอยากจะได้อะไรเล็กๆที่มันเรารู้แหละว่ามันหม่นแต่ว่าเหมือนเราเยียวยาเป็นน้ำเยียวยาจิตใจเล็กๆว่าน้องเขาไปดีแหละไปอยู่ในที่ที่สุขสบายที่อะไรเพื่อไม่ให้ทุกอย่างมันหม่นมากเกินไปเท่านั้นเองแต่ว่านักจิตวิทยาเขาบอกนะว่าโอเคพยายามอย่า
อืม อืม
generate รูปอะไรอื่นๆออกมาเลยอะไรเงี้ยโอเคผมก็รับฟังนะแล้วก็ไม่ไม่ได้ทำอีกแต่ว่าแค่วันนั้นมันแย่มากแล้วก็รู้สึกว่าเออเราอยากจะรู้ว่าปลายทางน้องคิดว่าน้องไปดีไปอยู่สุขสบายแล้วกันอย่างน้อยมันก็บำบัดจิตใจของเราในระดับหนึ่ง
อืม ก็ดี ผมเห็นด้วย แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะคุย ก็คือเรื่อง ณ เวลาที่เกิดเหตุตรงนั้นขึ้นมาเนี่ย สังคมออนไลน์กลับไปให้ความสนใจกับ Topic ที่เกี่ยวเรื่องของทัศนศึกษา หรือไม่ทัศนศึกษา ซึ่งผมคิดว่ามัน มัน มัน มันไม่ควรต้องซีเรียสขนาดนั้นหรือเปล่า หรือยังไง ผมอยากรู้ในประเด็นนี้จริง ๆ เลยว่า
ผมว่ามันเป็นกระบวนการมันจะแรงมากในวันสองวันแรกในเรื่องนี้ที่ถูกพูดกันเนาะผมว่ามันเป็นกลไกอย่างหนึ่งของมนุษย์เราจะเรียกว่าหาแพะหรืออะไรก็ตามแต่ก็นั่นแหละเพียงแต่อาจจะมองผิดวัตถุประสงค์ผิดประเด็นไปสักนิดนึงถ้าเกิดเราถอยมาสักนิดนึงตั้งสติดีๆผมว่าหลายคนก็มองกลับไปก็รู้แหละว่าว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เกิดจากกระบวนการเรื่องของทัศนศึกษาหรอกครับเพราะว่าทุกอย่างอุบัติเหตุมันเกิดได้แต่จริงๆมันสามารถป้องกันและแก้ไขได้ด้วยความระมัดระวังการจัดการตามกฎหมายและจะให้ไปยกเลิกการทัศนศึกษาเลยเนี่ยผมคิดว่าสำหรับตัวผมแล้วก็ผู้ปกครองหลายๆท่านที่พูดคุยเนี่ยมันไม่มีประโยชน์เพราะนั่นคือสิ่งหนึ่งที่สามารถเติมเต็มจิตใจของเด็กเพราะว่าปีหนึ่งเขาจะมีสักครั้งสองครั้งไม่ไม่ใช่พ่อแม่หรือผู้ปกครองทุกบ้านเนี่ยที่จะสามารถพาลูกไปเปิดโลกกว้างให้เขาเห็นอะไรมากกว่าตำราเรียนได้ผมว่าพี่ออมเข้าใจดีพี่ออมมีลูกเล็กพี่ออมอาจจะมีกำลังพาน้องไปดูน้องหมูเด้งพาไปต่างประเทศให้ให้ลูกให้หลานได้เปิดหูเปิดตาแต่ผู้ปกครองอีกจำนวนมากเขาไม่สามารถทำอย่างนั้นได้แล้วสิ่งเหล่านั้นอ่ะก่อนเกิดเหตุการณ์นี้ผมเคยดูคลิปวิดีโอหนึ่งไม่รู้ทุกท่านได้ดูกันหรือเปล่านะฮะที่โรงเรียนหนึ่งในภาคอีสานน่ะพาน้องๆไปดูเครื่องบินขึ้นลงอ่ะ
ความหมาย
อืม
แล้วผมเห็นรอยยิ้มของเด็กๆอ่ะแบบเฮ้ยเขาน่ารักเขามีความสุขแล้วผมเชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยเด็กที่เกิดจาก inspiration อย่างนี้ที่เขาได้ดูในวัยเด็กเขาจะเป็นกัปตันเขาจะเป็นแอร์โฮสเตสเขาจะเป็นนักบินคนดูเขาจะเป็นอะไรอีกหลายมากกว่าตำราเรียนที่บอกเขาและเขามีความสุขแล้วผมเชื่อไหมว่าตอนเด็กๆของพวกเราเนี่ยเรา
ใช่
อืม
จำอะไรในห้องเรียนบางทีไม่ได้หรอกแต่เราจำได้ว่าเราทำกิจกรรมกับเพื่อนอะไรบ้างเราไปเที่ยวที่ไหนกับเพื่อนบ้าน
อืม ใช่ๆ ใช่ ผม ผมไปเข้าค่ายสวนสยาม
อ่าใช่ไหมแต่เรื่องเรียนเรื่องนั่งเรียนบางทีเราจำไม่ได้หรอกแต่กิจกรรมพวกนี้มันจะอยู่กับเขาไปจนโตและติดตัวไปผมคิดว่ามันไม่ควรยกเลิกแต่ออกแบบยังไงให้มันรัดกุมที่สุดเช่นระยะทางในการเดินทางสำหรับเด็กไกลเกินไปไหม
เออ
เด็ก
อืม
อายุเท่านี้ที่ยังดูแลตัวไม่ได้สักเท่าไหร่เนี่ยควรจะระยะทางไม่เกินเท่าไหร่กระบวนการดูแลก่อนขึ้นรถใช้เวลาสิบนาทีสิบห้านาทีเพื่อเรียนรู้ร่วมกันในการถ้าเกิดเกิดปัญหาหรือเกิดอุบัติเหตุครูอาจารย์จะช่วยเหลือน้องๆได้ยังไงบ้างและน้องๆต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างเหมือนในญี่ปุ่นผมคิดว่ามันมีหลากหลายกระบวนการที่สามารถนำมาพัฒนาต่อให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้นได้แต่ยังคงในเรื่องของทัศนศึกษาแล้วก็การเปิดโลกเปิดประสบการณ์ของน้องๆในวัยเยาว์ได้ซึ่งเรื่องนี้ผมว่าสำคัญมากไม่แพ้กับเรื่องที่น้องๆเรียนในห้องเรียนเลยฮะ
อืม อืม อืมพี่ออมครับพี่ออมแชร์พี่เอสุชัชวีเกี่ยวกับเรื่องของพรบความปลอดภัยสาธารณะให้ช่วยกันผลักดันกฎหมาย แล้วก็บอกว่าอ่าอันเนี้ยอาจจะเป็นอีกหนึ่งทางออกเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบเดิมขึ้นอีกยังไงฮะ
คือผมว่า ผมว่าเราพูดคำว่าบทเรียนกันเนี่ย ต้องบอกว่าพูดจนปากเปียกปากแฉะแล้วอะ เนาะถอดบทเรียนถอดบทเรียนแล้วก็ ไม่แก้ไขกันสักทีนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นอีกหนึ่งอันที่เราจะผลักดันกฎหมายเพื่อความปลอดภัยสาธารณะซึ่งผมคิดว่ามันครอบคลุมทุกอย่างเลย นะครับที่จะมีองค์กรองค์กรหนึ่งที่เป็นองค์กรอิสระถ้าใครได้ติดตามพี่เอสุชัชวีในช่วงหลายวันนี้พี่เอจะพูดชัดเจนเลยว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีองค์กรอิสระ นะครับซึ่งพี่เอเนี่ยยกตัวอย่างประเทศเกาหลี นะครับที่มีองค์กรที่เข้ามาในดูแลในเรื่องของความปลอดภัยนะครับแล้วก็บอกว่าจะเป็นองค์กรที่มีความอิสระจริงๆเวลาเกิดเหตุขึ้นเนี่ยขึ้นเนี่ยเขาจะเข้ามาตรวจสอบเลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็เกิดอะไร อย่างที่พี่เอบอกว่าอย่างอย่างสมมติว่าเกิดมีเหตุการณ์ เครื่องบินตกเนาะหรือเครื่องบินเกิดอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณจะให้ สายการบินเองเป็นคนถอดบทเรียนเอง นะครับ เข้าไปตรวจสอบเองว่ามี รถยนต์ไอ้มีเครื่องยนต์เกิดความผิดพลาดหรือมีความผิดพลาดของอะไรเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็อาจจะไม่ได้ความชัดเจนหรือความสบายใจถ้าเทียบกับเรามีองค์กรอิสระซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่พี่เอกำลังจะผลักดันให้เกิดขึ้นก็คือกฎหมายเพื่อความปลอดภัยสาธารณะนะครับและอย่างที่กระรอกบอกนะครับว่า ว่าเราเราถอดบทเรียนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องทัศนะถ้ากลับไปเรื่องทัศนศึกษาเนี่ยผม ผมเห็นด้วยนะว่า ว่าทัศนศึกษาเนี่ยเป็นสิ่งที่ยังจำเป็นอยู่ นะครับ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมกับกระรอกเนี่ยเรามีโอกาสได้คุกคีกับคนในชุมชนโรงเรียน
อืม
กทมซึ่งสมัยก่อนเนี่ยก็เราก็พูดกันว่าเป็นโรงเรียนวัดโรงเรียนเทศบาลเนี่ย เชื่อไหมครับว่าเด็กๆหลายๆคนเนี่ยเขาตั้งตารอนะครับว่าปีปีหนึ่งเทอมหนึ่งเนี่ยเขาจะได้เปิดหูเปิดตาข้างนอก
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในครอบครัวที่เขาอาจจะไม่มีไม่ได้มีโอกาสพ่อแม่ไม่ได้มีกำลังเพียงพอเนี่ยผมว่าการไปทัศนศึกษาเนี่ยเป็นการเปิดโลกเขาจริงๆ
อืม
ให้เขาเห็นอะไรมากกว่าในห้องเรียนนะครับอย่างที่กระรอกพูดว่าไปดูเครื่องบินเนี่ย
อืม อืม
นะครับเราอยู่กรุงเทพเราอาจจะเห็นเครื่องบินขึ้นเครื่องบินลง กันเด็กต่างจังหวัดเนี่ยเขาตื่นตาตื่นใจมากนะกับเครื่องบินแต่วันแรกที่เกิดเหตุสองวันแรกเนี่ยผมเข้าใจมากๆเลยว่า
อืม อืม
มันมีความเป็น emotional ของคนที่เสพข่าวแล้วก็รู้สึกโกรธ
อืม
รู้สึกอะไรหลายๆอย่างว่าทำไมต้องพาเด็กไปทัศนศึกษาด้วย เลยทำให้เขาเกิดเหตุทำให้เขาเสียชีวิต
อืม
แต่จริงๆแล้วถ้าเราได้หยุดคิดนิดนึงอ่ะเราจะรู้เลยว่ามันมันไม่ใช่ต้นเหตุของเหตุการณ์นี้หรอกนะครับมันเป็นปลายปลายปลายเหตุมากๆเลย
ครับ
แล้วก็
อืม
จริงๆแล้วมีกฎหมายอีกหลายอย่างที่สามารถบังคับใช้แล้วก็ทำให้การเดินทางของเด็ก หรือการเดินทางของผู้ใหญ่ก็แล้วแต่เนี่ย คนไทยทุกคนเนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้น ถ้ารัฐเข้ามาเอาจริงเอาจังกับกฎหมายที่มีอยู่
อืม
นะครับ ก็ก็ฝากเลยเรื่องเอาจริงเอาจังกับกฎหมาย เรื่องการตรวจสภาพรถยนต์ให้มีความปลอดภัย
อืม
หรือแม้กระทั่งเราจะทบทวนในเรื่องของการใช้ก๊าซรถสาธารณะรถบัสจริงๆจริงๆผมผมก็ค่อนข้างแปลกใจนะรถทัวร์รถบัสเนี่ย
อืม
เขาใช้เขาใช้เขาใช้ก๊าซกันเหรอ
เออ Mercedes ด้วยเนอะผมก็ยังงงเลยอ่ะเนอะ
เอ็น พีวีกันเหรอ เออผมผมคิดว่าเขาเขาน่าจะใช้น้ำมันนะ ผมไม่แน่ใจว่าโอเคกฎหมายไอ้ไอ้เรื่องนี้กฎหมายอาจจะยังไม่ไปถึง
อืม
แต่ว่าอาจจะต้องมาพิจารณากันจริงๆจังๆว่าถ้ามีความจำเป็นจะต้องใช้ก๊าซจริงๆด้วยเหตุเรื่องของต้นทุนเนี่ย
อืม อืม
อาจจะต้องมีกระบวนการหรือว่ามีมาตรการป้องกัน หรือว่าการดับไฟอัตโนมัติในรถคันที่ขออนุญาตติดก๊าซไหมเพื่อทำให้รู้สึกว่ามีความปลอดภัยมากขึ้นกว่านี้ ก็คงต้องทบทวนถอดบทเรียนกันครับ
ซึ่งไอ้องค์กรอิสระที่บอกที่พี่เอเขากำลังปั้นๆกันอยู่เนี่ยก็ก็สามารถที่จะเข้าไปจับเกี่ยวกับเรื่องของการ
แน่นอนครับที่เกี่ยวกับของ
กฎหมายเรื่องก๊าซไม่ก๊าซ
ได้ครับ
ทุกอย่าง
ไปขับเคลื่อนได้ถูกไหม
ใช่ครับใช่
คือผมถามพี่กระรอกอย่างนี้ผมถามพี่กระรอกอย่างนี้ในในในฐานะในฐานะที่อาจจะรู้เรื่องกระบวนการในการจัดตั้งกฎหมายองค์กรอะไรต่างๆที่พี่เอทำอยู่เนี่ยว่าก็เห็นอยู่ทีมเดียวกันมั้งใช่ไหมน่าจะทำทีมเดียวกันเนี่ยคือผมเห็นพี่เอเขาอ่าพยายามโปรโมทไอ้พรบฉบับนี้มานานมากแล้วนะทำไมมันมันติดขัดอะไรมันไปไม่มันคนไม่สนใจเหรอหรือว่ามันอะไรยังไงเราไม่ได้มี
ใช่ครับ อืม
power พอไม่ได้เป็นสสหรือพรรคร่วมไม่เอาด้วยหรือมันเกิดอะไรขึ้น
ตอน ตอนนี้ผมรู้ อ่า เท่าที่ผมเข้าใจได้ว่า มันยังจะติดกระบวนการในเรื่องของรายชื่ออีก อีก อีกสักหน่อยหนึ่งอะ อยากจะ อยากให้ช่วยกันผลักดันหน่อย
ฮะ โอ้โหเหรอ
เพราะตอนต อะฮะ
ไม่ไม่ได้มีคนตอบรับนี่มันมันมีประโยชน์มากนะ
มี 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 มีคนตอบรับ แต่รู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าฉบับแรกมันอาจจะติดขัดปัญหาอะไรบาง บางอย่างนิดหน่อยในการยื่นไปครั้งแรกอะครับ ก็เลยต้องมากระบวนกลับมาสู่กระบวนการ
อืม
อ่าสรรหา
อืม
ร รายชื่อกันอีกสัก อีกรอบหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย เพื่อช่วยกัน เพื่อจะผลักดันเรื่องนี้
อืม
เพราะจริง
อืม
ๆ มันไม่ได้ติดขัดอะไรในส่วนของกระบวนการสักเท่าไรหรอกครับ ถ้าเกิด ถ้าผมว่ายิ่งมีเหตุการณ์ในหลายเหตุการณ์ที่ทำแล้วเราเห็นพ้องต้องกันเนี่ย อย่างวันที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย ก็โอเค ทั้งฝ่ายค้านทั้งรัฐบาลก็ ก็เห็น เห็นในมติตรงกันอะครับว่า ว่าเรื่องนี้ต้อง
อืม
ต้องมาพูดคุยกันอย่างจริงจัง แล้วผมคิดว่าเรื่องที่มันเป็นประโยชน์สาธารณะ อย่างเงี้ย ก็ถ้ามัน มันขับเคลื่อนได้แล้ว ผมคิดว่ามันก็อยากจะขับเคลื่อนให้ไวครับ ก็ ตอนนี้ก็น่าจะยังเปิดเปิดในเรื่องของรายชื่ออยู่นะฮะในส่วนการผลักดัน
ไอ้ ไอ้ พรบฉบับนี้มัน มัน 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 คัฟเวอร์ มัน มันเชื่อมโยงเรื่องน้ำท่วมอะไรพวกนี้ด้วยไหม ไอ้พวกน้ำท่วม หรือ หรือเป็นอุบัติเหตุอย่างเดียวเลย
ผม เอ่อน้ำท่วมอาจจะไม่เท่าไหร่นะฮะแต่ว่าอุบัติเหตุเนี่ยจะเป็นเป็นเป็นสาขาหลักเลยอ่ะ
อือ ๆ ๆ ที่เกิดจาก
คือผมว่ามันมันชื่อชื่อมันบอกชัดเจนอะเนอะเพื่อความปลอดภัยสาธารณะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเดินทางสาธารณะทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรือรถรางเนี่ยผมคิดว่า
อืม
กฎหมายฉบับนี้เนี่ยก็จะเข้ามา
อือ ๆ
ทำให้คนเดินทางอย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
อือฮึ อะก็ตอนนี้
รวมถึงมาตรฐานการก่อสร้างด้วยที่มันเกิดปัญหา
อืม
ค่อนข้างบ่อย
ครับ
อือ ๆ ๆ ผม ผมเข้าไปดูตอนนี้มันอยู่ในรัฐสภาแล้วนะพี่
ก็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 รอรอขับเคลื่อนรอ
แต่มันยังยังอยู่ในช่วงยื่นยื่นน่าจะรวบรวมรายชื่ออยู่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมเข้าเลย เดี๋ยวผมเข้าให้ดูเลยตอนนี้ปุ๊บ ตอนนี้รู้สึกว่ากำลังต้องการคนเข้าไปแชร์อยู่ ใช่แล้ว น่าจะต้องการคนเข้าไปแชร์พอสมควร อะ เดี๋ยวขึ้นหน้าจอเลยตรงนี้เนี่ย คือเข้าไปเลย
อ่ะ
พิมพ์ไปเลยว่า
ก็ฝาก
พรบเพื่อความปลอดภัยสาธารณะ แล้วมันจะโผล่ขึ้นมาเป็น Parliament ก็คือของรัฐสภา ตอนเนี้ยน่าจะไปเป็นในส่วนของร่วมเข้าชื่อ เดี๋ยวผมกดเข้าไปเลยทีละอัน
อืม
เข้ามาใช่ไหม แล้วกดร่วมเข้าชื่อไป ป๊าบ ก็จะมีการยืนยันตรงนี้เนี่ย ครับคุณก็เข้าไปตรงปึ๊
ใช่ให้หมายเลข อะไรยืนยันตัวตน
กๆๆ กดยืนยันตัวตนต่าง ๆ เพราะตอนเนี้ยมันมีอยู่ ผู้เข้าชื่อเสนอกฎหมายจำนวน ร้อยยี่สิบสาม ราย อา ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นคนยื่นอะ แล้วตอนเนี้ยน่าจะเอาไปร่วมเข้าชื่อด้วยอีกคนหนึ่ง คราวนี้ง่ายแล้ว ก็คือแค่คีย์ข้างบนเนี่ย พิมพ์ พรบความปลอดภัยสาธารณะ เดี๋ยวมันจะเข้ามา เสร็จแล้วปุ๊บเราก็กดยืนยันตัวตนผ่านช่วงเนี้ย
ซึ่งจริงๆแล้วมัน สะดวก มันสะดวกขึ้นมากนะเมื่อเทียบกับสมัยก่อนที่คุณจะต้องไปนั่งรายชื่อบัญชีหางว่าวกันเอาสำเนาบัตรประชาชนมาโอ้โหวุ่นวายกันไปหมดเนาะเดี๋ยวนี้ผมว่าเทคโนโลยีมันก็ช่วยให้การทำต่างๆขึ้น
อืม ใช่แต่ แต่แต่ว่ามันอาจจะต้องมีการ ล ลิงก์ข้อมูลอะไรเติมเข้าไป แต่ แต่ถ้ามองในด้านสาธารณประโยชน์ ถ้ามันดีต่อลูกเรา หลานเรา พ่อเรา แม่เรา หรือแม้แต่ตัวเราเองอะ ผมคิดว่า ถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงอะ
ใช่
ใช้เวลาสักชั่วโมงหนึ่ง สอง ชั่วโมง มัน มันก็ อือ แล้วแล้วมันปลอดภัยอะ
ไม่ถึง
<laughs> รอไม่กี่นาทีไม่กี่
ไม่ คือแค่หนึ่งถึงชั่วหนึ่งชั่วโมงเนี่ยหมายความว่าคุณต้องไปอ่านร่างพรบ
อืม ครับ
มันจะมีรายละเอียดของ
แต่ก็ดีไปอ่านหน่อยก็ได้ฮะถ้าอยากอ่าน
ครอบคลุมอะไรแต่ว่าจริงลงชื่อจริงๆอ่ะหลักไม่กี่นาทีก็เสร็จครับ
อืม ๆ ๆ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ
แล้วแล้วมันก็ไม่มันก็ไม่ได้มีข้อเสียเนอะมันก็ไม่ได้มีข้อเสียมันก็
อืม
มันก็ล้วนแล้วแต่จะสร้างให้การเดินทางของเราของลูกหลานเราของทุกคนเนี่ยมันมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
อืม